สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ก็วันนี้ถือว่าโชคดีนะครับที่ได้มีโอกาสมาออกทริปกันนะครับกับ ชุดเดิมแหละน้องๆนะครับอีก2คนที่มากันตอนนี้ผมอยู่ที่เขื่อนแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีนะครับหลังจากวันนี้หลังจากที่เราได้ออกทริปกันเนี่ยตั้งแต่ก็สำหรับทริปนี้นะครับ ผมก็ได้มีโอกาสใช้ตัวนี้นะครับ Yamaha WR 155R นะครับสำหรับการเดินทาง และนี่ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ได้มีโอกาส ใช้บนเรียกว่า ขี่บนทางดำดีกว่านะบนทางลาดยางมะตอยหลังจาก ตั้งแต่ตอนที่เปิดตัวมาครั้งแรกเนี่ยแล้วเราก็มีโอกาสนะครับได้มาลองขี่กันแล้วนะครับแต่ทุกครั้งที่ขี่เนี่ยก็ ขี่ในพื้นที่ที่เป็นทางฝุ่นนะครับ แล้วก็นี่ก็เป็นครั้งแรกสำหรับการเดินทาง จริงๆแล้วก็อยากจะรู้นะครับว่านอกจาก มันจะ ขี่สนุกในทางฝุ่นแล้วเนี่ยเวลามาขี่เดินทางเนี่ยจะมีปัญหาอะไรบ้างไหม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องพละกำลังเรื่องของการ control รถนะครับแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับที่มีหลายๆคนถามผมมาว่านะครับ เรื่องของยางที่ใช้อยู่เนี่ยนะครับที่เป็น on off อย่างนี้นะครับเวลาเราเดินทางเนี่ยมันจะมีความกระด้างมีปัญหาขี่แล้วเมื่อยเลี้ยวยากคุมยากเบรกไม่อยู่อะไรอย่างนี้มีปัญหาพวกนี้บ้างไหมนะครับ ก็อยากจะบอกเลยนะครับว่าระยะทางที่ขี่มาเนี่ยประมาณ100 กิโลเมตรเศษๆนะครับวันนี้นะครับขี่บน on road ตลอดเลยไม่ได้ขี่บนทางฝุ่นเลยนะครับ ก็ เรียกได้ว่า WR 155R เนี่ย ถ้าจะใช้เป็นรถเดินทางเนี่ยก็ถือว่า เป็น มอเตอร์ไซค์ที่เหมาะสมสำหรับการเดินทางอีกคันหนึ่งนะครับซึ่งนั่นหมายถึงว่าอาจจะเป็นการเดินทางที่มีระยะทางไม่ยาวมากนักนะครับเพราะว่า อย่างที่เราเห็นรถเราก็น่าจะรู้นะครับถ้าจะเอาความสะดวกสบายแบบรถ automatic หรือว่ารถ touring อื่นๆเนี่ยมันก็คงจะยากนะครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดีไซน์ของตัวรถเองเบาะเอยท่านั่งเอยนะครับมันก็ เนาะมัน ขี่ไกลๆนานๆมันก็มีเมื่อยบ้างเป็นธรรมดาแต่ด้วยเงื่อนไขของตัวรถอะครับเราสามารถที่จะ เรียกว่าอะไรอะ relax ขยับร่างกายได้อะไรได้นะครับการออกแบบของเบาะก็ดีท่านั่งก็ดี อย่างก่อนที่ผมจะขี่ตอนมาวันนี้เนี่ยก็ พี่ปองสุดหล่อของเราก็ขี่มาเหมือนกันนะครับ วันนี้ ก็ อย่างปองเนี่ยเขาจะมีปัญหามากกว่าผมเพราะว่าด้วยสรีระนะครับ คือ
ไม่มีพี่ไม่มีผมไม่มี
อ๋อไม่มีเลยเห็นไหม
รถอะไรผมขี่ได้หมด
เห็นไหม เห็นไหม ปองก็จะสูงประมาณ 160 เศษๆนะครับ
ทุกปัญหาผมแก้ไขได้หมดทุกปัญหา ไม่มีใครบอกผมมีปัญหานะ
<laughs> ไม่ยอมไม่ยอมนะครับก็โอเคไม่มีปัญหาก็โอเคก็นี้อยากจะถามว่า
โชว์เลยโชว์เลยโชว์เลยโชว์
เป็นไงในลองคล่อมนี้ขี่มาแล้วเป็นไงบ้างวันนี้นี่โอ้โห
ไง
นี่ถ้ายังโอ้โหอยากจะพูดเลย <laughs> นะครับเป็นหมันขึ้นมาเนี่ย ว่ากันไม่ได้เลยนะเนี่ย
โอ้โห
นะครับ
เขาขึ้นโต๊ะผมขึ้นรถอ่ะมา
ส่วนสูงของเบาะเวลา <laughs> ส่วนสูงของเบาะ อ๋อเขาขึ้นโต๊ะใช่ไหมเราขึ้นรถใช่ไหมโอเค
ใช่ผมขึ้นรถใช่พี่
ส่วนสูงจากพื้นถึงเบาะเนี่ย มันสูงอย่างเงี้ยแล้วเวลาเราจอดตรงติดไฟแดงอะไรเงี้ยลำบากไหม
ไม่ลำบากพี่เพราะว่า ถึงคนตัวเล็กจะขี่เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เบาะเขาเนี่ย มันไม่กว้าง
อืม
เบาะมันแคบ
อ่าฮะ
พอมันแคบปุ๊บเนี่ยเราไม่ต้องถ่างขาเยอะ
อ่า
มันก็แทบจะหนีบไปกับตัวรถอยู่แล้วอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
เวลาจอดแล้วช่วงล่างเขาไม่ได้ทำมาแข็งอยู่แล้วเขาอะเนี่ยนั่งรถทีก็
อืม อืม
เนี่ย
เขาใช้ขยับก้นเอา
ใช่ครับ
นะครับเทคนิคนะครับใช้ก้นเอานะครับก็
ใช่ โอ้
วางพักเท้าได้เต็มเท้าเหมือนกัน
ใช่ครับมันก็เลยไม่มีปัญหาพี่ครับ
นะครับ ถามอีกเรื่องหนึ่ง
บอกแล้วไม่มีปัญหา
คือเรื่องนี้มีคนเคยคุยกันมาบอกว่ารถประเภทอย่างเงี้ยไม่เหมาะเลยสำหรับการเดินทางที่เป็นออนโรดเพราะว่าเวลาขี่แล้วเนี่ยตัวตรงแรงปะทะของลมมันเยอะ
ว่าคืออะไรใช้รถผิดประเภทเหรอ
นะครับ มันเมื่อยอะไรอย่างเงี้ย
ใช้รถผิดประเภทเหรอไม่
<laughs>
โอ้ยรถอะไรก็ขี่เที่ยวได้โอ
นะ
้
ซึ่งจริงๆมันไม่มีผลเลยใช่ไหม
มันไม่มีผลถามว่าจริงๆก็คือ ในทรงเนี้ยเขาเอาไว้ลุยออฟโรดอยู่แล้วแหละเพียงแต่ว่าพอเราเอามาขี่ในทางแบบเนี้ย
อ่า
ทุกคนอาจจะมองว่าเอ้ยไปได้หรือมันจะสบายไหมเอาเยอะสบายไหม
อ่าอ่าอ่า
ผม
คือถ้าอยากสบายอยู่บ้านไม่ต้องมาขี่รถ
ก็ใช่นอน
นะอยากสบายอยู่บ้าน
คือมันสบายไงรู้ป่ะ มันนั่งแล้วขามันไม่ได้หดมันไม่งอมันยืดมาค่อนข้างที่จะตรง
อ่า อือฮึ
นะครับแต่ถ้าขี่ในทางดินเนี่ยมันอาจจะต้องมานั่งอย่างนี้แต่ถ้าเราขี่ทาง
อ่า ยืนบ้างนั่งบ้างใช่ไหม
ดี ทางยาวๆอย่างเงี้ยเราก็ขยับได้รีแลกซ์ได้นี่ไม่มีใครบังคับคุณก็ต้องขี่ท่าอย่างนี้ตลอดใช่ป่ะ
อือฮึ อ่าใช่ใช่ แล้วก็ที่สำคัญจริงๆถ้าเราดูดีไซน์รถจริงๆอะนะคือรถเนี่ยมันถูกออกแบบมาให้ขี่ได้ทั้ง on off
ใช่พี่
นะบางคนเนี่ยพอเห็นรูปร่างรถก็คิดว่าเฮ้ยมันต้องลุยฝุ่นอย่างเดียวต้องขี่ทางฝุ่นอย่างเดียวซึ่งไม่ใช่เลย
ใช่ มันกลับกันเลยนะ
ใช้ในเมืองก็ได้นะจริงแล้วนะ
มันกลับกันเลยนะกลับเป็นว่าพอมาขี่ทางไกลๆอ่ะ
อ่า
กลับรู้สึกมันสบายดีนะ
โอ้โห ถ้า
มันกลับเราปัดมากเลยนะ
สำหรับส่วนตัวนะถ้าบอกว่าชอบเลยเนี่ยคือชอบเรื่องน้ำหนักของรถมากคือมันเบาแต่มันไม่โหวงเหวงเข้าใจป่ะ
เออ ครับอ่ะ
มันเบาจริง
ครับ
มันคุมง่ายนะแต่ว่ามันก็มีความเสถียรด้วย ใช่ไหม
ฮะ ครับ
มันคงนะไม่ว่าเรื่องเบรกอะไรเงี้ย
ติดแค่อย่างเดียวเรื่องความเร็วเขาไม่ได้เยอะเพราะว่ารถประเภทนี้เขาไม่ได้ทำความเร็วออกมาเยอะ
ใช่แน่นอน ใช่
ก็ดูสเตอร์หลังเขาเลยครับ
ถ้าอยากให้เร็วขี่จรวดครับ
ดูล้อ ครับ
นะครับขี่มอเตอร์ไซค์ไม่เร็วอยู่แล้ว
ครับ นี่แหละก็ทั้งท่านั่งทั้งช่วงแฮนด์เขาก็ออกแบบมาในสัดส่วนที่พอดีครับมันไม่รู้สึกว่าขัดเขินอะไรหรือยังไง
อ่าฮะ
ขี่ก็เป็นเรื่องที่ได้เจออีกรูปแบบหนึ่งก็คือ ขี่ทาง ดำแล้วกลับเป็นรถที่ขี่สบาย
ใช่ถ้าจะตอบคำถามว่าขี่ on road แล้วเป็นยังไงนะครับตอบได้เลยว่าโอเคสบายมากไม่มีปัญหาเลยแล้วก็ถ้าเดินทางระยะทางที่สัก100
ครับ ครับ
กว่ากิโลเมตรอะไรอย่างเงี้ยนะ น้ำมันถังหนึ่ง200 โลอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ 8 ลิตรก็สบายสบายชิวๆขี่ได้เท่าไหร่200กว่าโลเกือบ 300โลตีสัก300โลด้วยแหละ
ก็ถือว่าโอเค ใช่ ก็ ตอนนี้ที่ขี่กันมาเดินทางกันมาตั้งกี่กิโลนะจากที่แรกอะระยะทางอะ
ไม่มีกุญแจครับใครขโมยกุญแจไป
กุญแจไม่ได้เอามา <laughs> ก็ ร่วมๆ300 โล
ครับ
นะแล้วก็เพิ่ง
ได้เกือบ 300เกือบ 300อ่ะ
ประมาณเกือบเกือบ 350
350
ครับ
แล้วเพิ่งมาเติมน้ำมันเมื่อกี้ถังน้ำมันที่เติมเนี่ย
เติมไปเท่าไหร่พี่
เติมไป 6.18 ลิตร
6.18 ลิตร
แค่นั้นเอง
เป็นกี่ร้อย กี่ร้อย
นะ 6 ลิตรก็เท่าไหร่เอง ลิตรละประมาณตีว่า 40 บาท
300 200กว่าบาท เพราะว่าน้ำมันตอนนี้ลิตรละ35
ประมาณ
30
บาทด้วย
30กว่า
30 กว่า
ครับ 35บาทเมื่อเช้าดู
นะครับ แล้วก็คิดดูว่าขี่มา300 กว่าโลหมดน้ำมันไปแค่6 ลิตร
ครับ
ก็ถือว่าโอ้โห
คุ้ม
นะ
คุ้มครับ
ประหยัดมากแล้วก็ความเร็วโอเคอย่างที่ปองบอกเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นความเร็วที่ โอ้สูงมากอะไรมากแต่ก็ยืนพื้นมาก็
ครับ 100 100 ก็ขี่ได้
ก็แช่100มาตลอด นะครับ
ในโค้งก็ขี่ได้
คือ
มันไม่ใช่แบบ โค้งแล้วมันจะแบบย้วยว่างว่างไงก็ไม่ใช่
รถมันสูงมันเลี้ยวโค้งลำบากไหมมีปัญหาไหม
ไม่มีปัญหา
ไม่มีเนาะ
ครับ
แล้วก็ขี่สบายๆโดยเฉพาะยิ่งทาง เนี่ยอย่างที่พี่ขี่มาช่วงทางที่เข้าแก่งกระจานเนี่ยโอ้โหขึ้นเขาด้วยโค้งด้วย
ใช่
คือยิ่งขี่ยิ่งมันอ่ะเอางี้ดีกว่า
เนาะมันก็กลายเป็นนี่แหละสิ่งที่ผมเจอก็คืออย่างหนึ่ง
สนุก
พอมาขี่ทางดำแล้วมันรู้สึกสบาย
เออ เดี๋ยวรถมันเบา
ครับ
นะมันคุมง่าย แล้วเรื่องของแฮนด์เนี่ยที่มันกว้างเนี่ยโอ้โหยิ่งแบบ
มันก็คุมรถได้เพราะว่าแน่นอนรถมันสูงเงี้ยมันต้องใช้แฮนด์บาร์ที่มันค่อนข้างมีความกว้างอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติครับ
รถสบายสบาย นะฮะ แล้วก็
จะส่วนจะยกสูงหรือจะต่ำงั้นอยู่ที่คนเอาของแต่งมาใส่
อ่า
อยู่ที่ความถนัดแหละ
แล้วก็นะเรื่องของ เทคนิคในการขี่ด้วยของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกัน
ครับ ครับ
นะครับ
นะ
ถ้า จะตอบคำถามว่า WR 155R เนี่ย ใช้เดินทาง บน ทางดำหรือออนโรดได้ไหมตอบเลยว่าไม่มีปัญหาสบายมากนะครับ
ได้ ขี่ได้
แล้วก็ถ้าถามว่าเดินทางไกลได้ไหม ผมก็ว่าผมขี่ไปเชียงใหม่ได้นะสบายๆไม่มีปัญหาเหมือนกัน
ครับ
นะครับเพียงแต่ว่าอย่างที่บอกอ่ะคือมันอาจจะไม่สบายมากนักใช่ไหมปองเนาะ
ใช่ครับ
มันอาจจะไม่ได้เพราะรถไม่ได้ออกแบบมาให้แบบเราเป็นขี่แบบ luxury อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
นะครับก็ธรรมดา อยู่ที่คนชอบ
ใช่
นะครับเพียงแต่ว่ารถสไตล์อย่างเงี้ยเราไปเจอทางที่มัน มีอุปสรรคทางขรุขระทางเป็นหลุมเป็นบ่อทางกรวดทางดินเราก็ไปได้
ใช่
ในขณะที่รถรุ่นอื่นไปไม่ได้
น่า
นะครับหรืออาจจะไปได้แต่ยากลำบากกว่า
นะ ครับ
คันนี้นะครับ
ก็นั่นแหละ
ก็ เนาะ
สรุปโดยรวมมาให้เพื่อนๆได้รับทราบข้อมูลกันด้วยประการฉนี้
นะฮะ
อาเมน
นะครับแล้วก็ถ้าเกิดเนาะใครยังมีข้อสงสัยตรงไหนอะไรยังไงก็คอมเมนต์มาบอกพวกเราได้นะครับ
ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นช่องทางของผมเองนะครับ Rider Focus นะครับหรือว่าจะของปองนะครับTalkABike หรือจะลามปามไปถึง KSL Riding Skill ก็ได้นะครับก็ไม่ว่ากันนะครับ
ครับเป็นขาตั้งกล้องเคลื่อนที่ให้
เพราะว่าจริงๆแล้ว
ครับเป็น dolly ครับเป็น dolly เป็น dolly
<laughs> คือพวกเราทำงานร่วมกันนะครับมีอะไรก็แลกเปลี่ยนกันอยู่แล้วนะครับ เอาทั้งมีทั้งประสบการณ์ความรู้นะครับอะไรต่างๆมาแลกเปลี่ยนกันมานำเสนอกันนี่แหละเพื่อเป็นประโยชน์กับผู้ใช้รถนะครับ
ครับ
ก็ฝากไว้สำหรับคลิปนี้นะครับ แค่นี้เนาะหิวข้าวแล้ว
แค่นี้แหละพอแล้ว
เดี๋ยวไปกินข้าวกันก่อน
หิวข้าวแล้วง่วงด้วย
นะครับแล้วเดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวก็ จะเป็นรถอะไรต่อไปยังไงค่อยว่ากัน
ว่ากัน ครับ
เนาะ
ครับ
โอเคสวัสดีครับบ๊ายบาย
โอเคบ๊ายบาย